สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองตรวจแบบคานยื่นกันนะครับ
จากแบบนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น คานยื่นนะครับ คานยื่น ซึ่งรู้ไงว่าเป็นคานยื่นเนี่ยเขาจะมีคำอธิบาย อยู่ ในแบบเหล็กนะครับ เราไปดูกัน ตรงนี้เป็น B6 นะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับ B6 ซึ่ง B6 เนี่ยคานยื่นมันคือ Cantilever Span นะครับ Cantilever Cantilever Span นะครับ ก็จะมาดูที่ B6 นะครับ ก็คือตัวนี้ สังเกตนะครับ จะมีเหล็ก DB12 นะครับ วิ่งกันอยู่ 3 เส้น นะครับ แล้วก็จะมีเสริมหัวเสา นะครับ ตรงนี้ 2 เส้น แล้วก็ตรงกลาง DB12 2 เส้น แล้วก็ข้างล่างนะครับ DB12 อีก 3 เส้น อันนี้วิ่งตลอด นะครับ แล้วก็มีเหล็กปลอกนะครับที่ ขนาด 9 mm นะครับ ระยะที่ 20 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันตรงตามแบบหรือเปล่านะครับ DB12 นะครับ ดูใหม่นะครับ DB12 นะครับ วิ่ง 3 เส้นนะครับ ก็คือ 1 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็เสริมหัวเสานะครับ ก็คือจากหัวเสาเนี่ยนะครับ เราเสริมมา 2 เส้น ก็คือตรงนี้ 1 2 นะครับ ดูแบบอีกทีนึง กลางเสา นี่นะครับ DB12 2 เส้นนะครับ ก็ 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ DB12 วิ่ง 3 เส้น นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 เจอไหม นี่นะครับ 3 1 2 3 นะครับ แล้วก็เหล็กปลอกนะครับ 9 มิลนะครับ ที่ระยะ 20 เซน อันนี้อาจจะเกินหรือเปล่า นี่ระยะที่ 15 นะครับ ก็ใส่มาเยอะหน่อย นะครับ โอเคครับ